แพท ณปภาตอบสถานะหนุ่มตำรวจคนล่าสุดเป็นมากกว่าเพื่อนจริงไหมทำเอาแฟนคลับฮือฮาอีกครั้งสำหรับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของแพท ณปภาที่ถูกสงสัยว่า เอ๊ะ คลิปที่ชาวเน็ตถ่ายพบมีหนุ่มหล่อเคียงข้างกายจับมือลูกชายน้องเรซซิ่งจะใช่หวานใจคนใหม่หรือไม่ และทราบมาว่าเป็นหนุ่มตำรวจอายุห่างจากแม่แพท 14 ปีด้วย ล่าสุดแม่แพทตอบแล้วค่ะว่าหนุ่มคนนี้เป็นแค่คนรู้จัก ห่างคำว่าเพื่อนและแฟน และเป็นตำรวจอายุห่างกันถึง 14 ปี ในคลิปที่เห็นกันนั้น เราให้เขามาช่วยในส่วนหนึ่งของที่ถ่ายคลิป เพราะตอนนี้เราขาดคนถ่าย YouTube เราให้เขาเข้ามาช่วยด้วย ก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วยกเว้นเป็นแฟน จบไหม เขาต้องการแบบนี้ไหม คุยแล้วไม่งั้นไม่สามารถพูดตรงนี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ยกเว้นเป็นแฟน